สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้นะคะ รวมรถมือ 2 JK มาแนะนำเป็นรถเก๋ง Honda Civic 4 Door นะคะ รถยนต์ปี 93 เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ ท่อนบนนะคะเป็น D16Y VTEC นะคะ รถใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ หม้อน้ำเป็นปีเนียมค่ะ ความร้อนปกตินะคะ 49,000 บาทนะคะทุกท่าน วิ่งทางไกลสบายนะคะ ไม่ไอไม่ควันนะคะ ภายในสวยค่ะ แอร์หนาวๆนะคะ สีก็สวยนะคะทุกท่าน ช่วงล่างสตาร์ทปรับ ช่วงล่างนะคะ สตาร์ทปรับนะคะ เป็นของญี่ปุ่นมา4ต้นนะคะ แน่นๆหนึบๆนะคะ เลี้ยวสุดไม่ดังค่ะทุกท่าน ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ 49,000 บาทนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆค่ะ ภาษีปี 65 นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ภายในเดิมๆนะคะทุกท่าน กระจกเป็นมือหมุนนะคะ ตามรูปเลยนะคะ สีสันภายนอกยังสวยอยู่นะคะ ทุกท่าน ระบบแอร์ก็ใช้ได้ ปกตินะคะ แอร์หนาวๆก็เลยก็ว่าได้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ไปดูรถได้ที่มีนบุรีนะคะ ราคา 49,000 บาท เบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถทดลองขับกันก่อนก็ได้นะคะ คุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ คลิกตรงที่ชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดและเบอร์โทรเด้งขึ้นมาค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ